ไม่รู้ปีไหนนะครับแต่ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด นี่แหละเวนิส sector หนึ่งในเขตแดนของเผ่ามนุษย์ก็ได้เกิดกบฏขึ้นโดยกลุ่มที่ปลุกปั่นชาวบ้านก็คือลัทธิบูชาเทพเคออสที่มี Emperor Children Chaos Space Marine อยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่ง sector นี้ไม่รู้อยู่ใน segment ไหนนะครับจักรวรรดิมนุษย์ก็จัด Imperial Guard ทหารมนุษย์ธรรมดากองยาน Imperial Navy และ Space Marine Chapter เข้ามาจัดการไม่รู้ Im Guard มาเท่าไหร่ Space Marine Chapter อะไรบ้างนะครับแต่มาเยอะเพราะสงครามมันใหญ่ระดับ sector เลยและดาวอาณานิคมดวงแรกที่เผ่ามนุษย์ยึดคืนมาได้ก็คือดาวโคโรกา ต่อมาจักรวรรดิมนุษย์ก็ได้ใช้ดาวโคโรกาเป็นดาวป้อมปราการเพื่อขยายผลไปยังดาวใกล้เคียงต่อไป Emperor Children Chaos Space Marine ก็ส่งเอเลี่ยนขี้ข้าเทพสลาเนตเผ่าหนึ่งที่ชื่อว่าสลิดเข้ามาสลิดนี่ไม่ใช่ demon นะครับแต่เป็น Xenos Xenos เผ่านี้ร่างกายท่อนล่างจะเป็นงูส่วนท่อนบนจะมีแขนคล้ายมนุษย์สี่ข้างมีเทคโนโลยีอยู่ในระดับหนึ่งคือมีปืนใช้ส่วนด้านพลังกายนี่พวกนี้มีเกล็ดที่แข็งยิงไม่เข้าครับแต่ด้วยความที่เผ่าสลิดมีความเป็นสัตว์เลือดเย็น Xenos พวกนี้จึงแพ้อากาศเย็นจัดและที่สำคัญที่สุดเผ่าสลิดมันนับถือศาสนาบูชาเทพสลาเนตครับปัจจุบันในเกมเผ่าสลิดก็ยังไม่สูญพันธุ์นะครับสามารถพบได้ในคอมูราดเมืองของเอลวิตฐานรุกคารีในเว็บเวอันเก่าของเอลด้านั่นแหละครับซึ่งพวก Dark Elf ชนชั้นเจ้านายคนใหญ่คนโตในนครคอมูราดก็จะมีเผ่าสลิดเนี่ยแหละครับเป็นบอดี้การ์ด กลับมาที่สมรภูมิดาวโคโรกาจักรวรรดิก็โทรหาองค์กรนักสืบพันธุ์ Inquisition และ Inquisition Ordo Xenos ก็เรียก Space Marine หน่วยพิฆาตเอเลี่ยน Deathwatch เข้ามานำทีมโดยจ่าเดโกลิอัสจาก Storm Lord Space Marine Chapter มาจัดการในปฏิบัติการครั้งนี้ทีมของจ่าเดโกลิอัสพกระเบิดไวรัส bomb มาด้วยครับแต่ภารกิจวางระเบิดไวรัสใส่รังของพวกสลิดก็ล้มเหลวทีม Deathwatch ของจ่าเดโกลิอัสก็เลยเปลี่ยนแผนหันมาไล่ยิงพวก Xenos มนุษย์งูตายห่านไปหลายพันตัวและพวกที่เหลือก็เลื้อยเข้าไปกบดานในป่าซึ่งกว่าจะจัดการพวกสลิดทั้งหมดไปได้ฝ่ายมนุษย์ก็ต้องเสียกำลังพลไปแบบมหาศาลสรุปสงครามดาวโคโรกาฝั่งจักรวรรดิมนุษย์เป็นฝ่ายชนะครับและในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง Space Marine Chapter Storm Lord นาวิกโยธินเจ้าพายุสีชาติแห่งจักรวรรดิมนุษย์ในจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Bewitched Warhammer Store and Painting ร้านขาย Warhammer ที่มีบริการประกอบและ paint สีให้ด้วยถ้าลูกค้าต้องการ ลูกค้าท่านไหนไม่มีเวลา paint หรือว่า paint เองแล้วไม่ถนัด ก็สามารถส่ง paint กับทางร้านได้เลย มีทั้งหน้าร้านที่โคราชหรือจะซื้อออนไลน์ผ่านช้อปปี้ก็ได้ ทักเพจ Facebook ไปถามราคาเลยครับถ้าใจร้อน ซื้อกล่องนี้ครับประกอบและทาสีให้ด้วยทับไหนสีอะไรก็ว่าไป ซึ่งหน้าร้าน Bewitched Warhammer Store and Painting เป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ครับ สามารถนัดเพื่อนไปเล่นด้วยกันได้เลย หรือใครเล่นไม่เป็นทางร้านก็จะสอนให้ ถึงขั้นโมไม่มีก็มี demo ให้ยืมถ้าอยากลอง ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากซื้อ Warhammer พร้อมบริการลงสีก็เชิญที่ Bewitched Warhammer Store and Painting ได้เลยนะครับ และถ้าอยากฟังภาษาน็อกเทิร์นแบบเต็มๆ โคราชบ้านฉันมันก็แค่ปากซอย Storm Lord Space Marine Chapter เป็น Space Marine ที่แตกออกมาจาก White Scars Space Marine Legion ของเจ๊กหัวบากไพรมาตจาฮไทคานก่อตั้งตอน Second Founding ช่วงประมาณสหัสวรรษที่ สามสิบเอ็ด Storm Lord Space Marine Chapter จะสวมชุดเกราะ Power Armor สีแดงขาวแบบแบ่งครึ่ง ครึ่งซ้ายสีแดง ครึ่งขวาสีขาว และเครื่องหมายอากิล่าหรือ Imperialist ที่อยู่ตรงหน้าอกรวมถึงเป้พลังงานด้านหลัง จะเป็นสีดำ และความเท่อีกอย่างหนึ่งของ Space Marine Chapter นี้คือ Storm Lord Space Marine Chapter จะแยก company โดยใช้สีหมวกครับ สีเดียวกันกับพวกที่ทาสนับเข่าเลย หมวกสีขาวก็ company ที่ หนึ่ง แดงเขียวก็ company ที่ สอง สาม สี่ ส่วนตราสัญลักษณ์ประจำ chapter Storm Lord Space Marine Chapter จะใช้สัญลักษณ์รูปหัวกะโหลก วางทาบไปที่สายฟ้าสีแดง สามแฉก Storm Lord Space Marine Chapter เป็น Space Marine ที่โดดเด่นเรื่องการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบ โดยใช้มอเตอร์ไซค์ Assault Bike หรือไม่ก็ Land Speeder ตามแบบฉบับของ White Scars Space Marine Legion ที่สืบทอดมา Storm Lord Space Marine Chapter มอง White Scars Space Marine Chapter ดั้งเดิมเป็นคู่แข่งครับ คือไม่ว่า White Scars Space Marine Chapter จะลงไปที่สมรภูมิไหน Storm Lord Space Marine ก็จะตามลงไปด้วยเพื่อแข่งขันทำผลงานในสงคราม มันมีดาว Forge World อยู่ดวงหนึ่งครับ ไม่รู้อยู่ segment ไหน เป็นดาวที่ชื่อว่าคีซาร์ปีที่ สิบสาม ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด จู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นที่ดาวคีซาร์เป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคา ที่ส่งผลให้ประชาชนในดาวคลุ้มคลั่งฆ่ากันเอง ต่อด้วยการปรากฏตัวของ Chaos Space Marine ที่เรียกตัวเองว่า The Tenebrae และในที่สุดรอบนอกของดาวคีซาร์ทั้ง sector ก็ตกเป็นของฝ่าย Chaos จักรวรรดิมนุษย์ก็เรียก Imperial Navy และ Imperial Guard รวมถึง Inquisition เข้ามาจัดการ แต่กองกำลังฝั่งมนุษย์เข้ามาแป๊บเดียวก็ถูกสังหารจนตายห่านทั้งหมด จักรวรรดิก็จัดระลอก สอง เข้ามาอีก ซึ่งนั่นก็คือ Charnel Guard Space Marine Chapter แพ็คคู่มากับพี่สาวนักบวช Adepta Sororitas Charnel Guard นี่แตกมาจาก Blood Angel Space Marine Legion นะครับ ซึ่งพี่สาวนักบวชนี่พกของวิเศษ relic ที่เรียกว่า Book of Tears มาด้วยครับคือไอ้ปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่ทำให้คนคลุ้มคลั่งเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Witching Moon ครับ และพี่สาวนักบวช Adepta Sororitas ก็ใช้ Book of Tears หยุดปรากฏการณ์ Witching Moon จนสำเร็จ และเมื่อควบคุมสถานการณ์ได้กำลังเสริมจากนักบวช Cyberpunk Mechanicus กับ Storm Lord Space Marine Chapter ก็เข้ามา และในที่สุดก็ขับไล่ฝั่ง Chaos ที่มาลุกลานดาวคีซาร์ได้จนสำเร็จ ต่อมาปีที่ แปดร้อยแปดสิบสอง ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด Storm Lord Space Marine Chapter ก็ได้ร่วมมือกับ Solar Hawk Space Marine Chapter Solar Hawk นี่แตกมาจาก White Scar Space Marine Legion นี่แหละครับ และภารกิจนี้ White Scar Space Marine Chapter ดั้งเดิมก็มาด้วย รวมเป็น สาม Chapter เดินทางไปต่อสู้กับกองกำลัง Waaagh ของเผ่าออกที่กำลังบุกโจมตีดาวอาณานิคมมนุษย์ ประเภทดาวเกษตร Agri-world ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าไลเซลี่ไม่รู้อยู่ segment ไหนนะครับ ซึ่งไอ้ลูกเจ๊กหัวบากไพรมาจาไทยขานที่ลงไปทีเดียว สาม chapter นี่ก็ไม่ได้สามัคคีกันนะครับ แม่งลงไปแข่งกัน kill Orc ว่ากันว่าในสมรภูมิดาวไลเซลลี่ในการแข่งขันดุเดือดมาก White Scars ยิงปืนปัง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 ก็ตะโกนของอัวตัวที่สามเสียบ Solar Hawk ยิงปืนปัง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 ก็ตะโกนของอัวตัวที่สี่สิบห้าแล้วเว้ย Storm Lord ก็ตะโกนพวกลื้อแม่งเกียดก๊อตอัวได้แปดเสียบแล้วเย็ดเปียก ต่อมาปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด Storm Lord Space Marine Chapter ก็ได้ถูกส่งไปร่วมสงครามดาวอาร์มาเกดดอนครั้งที่ สอง ที่สู้กับ Orc Warlord กาสกูเมกอูรุกทากาต่อมาอีกในสงครามออกทาเลสที่ Tyranid สู้กับ Orc ไม่จบไม่สิ้น Storm Lord Space Marine Chapter ก็ไปเหมือนกัน ปัจจุบันในเกมสหัสวรรษที่ สี่สิบสอง Storm Lord Space Marine Chapter ได้ถูกยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกองกำลัง Space Marine ที่สู้กับเผ่าออกได้ดีที่สุด ว่ากันว่าในสำนักงานหลักของ Space Marine Chapter นี้มีหัวออกระดับ War Boss ถูกสตาฟติดผนังโชว์อยู่เป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวครับ